学泰文，冬天到了，怎么说呢？冬天ฤดูหนาวฤดูหนาวฤดูหนาว冬天หน้าหนาวหน้าหนาวหน้าหนาว这个就是口语常常讲到的。冷หนาวหนาวหนาว寒冷的天气สภาพอากาศหนาวเย็น天气就是สภาพอากาศ寒冷就是หนาวเย็นสภาพอากาศหนาวเย็นสภาพอากาศหนาวเย็น很冷หนาวมากค่ะหนาวมากครับหนาวมากค่ะหนาวมากครับ要看女生还是男生在用的。风很大ลมแรงมาก风就是ลม很大แรงมากลมแรงมากลมแรงมาก冷风ลมหนาว冷หนาว风ลมลมหนาวลมหนาว感冒ไข้หวัดไข้หวัดไข้หวัด发烧ตัวร้อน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 的意思就是说身体烧烧的这样เป็นไข้เป็นไข้เป็นไข้就是感冒了就对了。小心感冒ระวังเป็นหวัดระวัง就是小心เป็นหวัด就是感冒ระวังเป็นหวัดระวังเป็นหวัด下雪หิมะตก雪就是หิมะ下就是ตก掉下来这样子叫ตกหิมะตกหิมะตก雪人ตุ๊กตาหิมะ雪就是หิมะ人就是คน但是泰国叫没有叫人คน就是叫ตุ๊กตาตุ๊กตา就是娃娃ตุ๊กตาหิมะตุ๊กตาหิมะ滑ลื่นลื่นลื่น滑倒ลื่นล้มลื่นล้มลื่นล้ม地板很滑要小心哦。地板就是พื้น滑ลื่น小心ระวังนะคะ就是เอ่อ霍语พื้นลื่นระวังด้วยนะคะพื้นลื่นระวังด้วยนะคะ肮脏สกปรกสกปรกสกปรก下大雨ฝนตกหนัก雨就是ฝน下大就是ตกหนัก下就是下掉下来就是ตก大的意思就是หนักฝนตกหนักฝนตกหนัก。
冰块น้ำแข็ง น้ำแข็ง น้ำแข็ง围巾ผ้าพันคอ ผ้าพันคอ ผ้าพันคอ手套ถุงมือ ถุงมือ ถุงมือ手แปลว่ามือนะคะ外套เสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาว หรือว่าจะเรียกเสื้อโค้ท เสื้อโค้ท เสื้อโค้ท也可以耳套ที่ปิดหู ที่ปิดหู ที่ปิดหู针织帽หมวกถัก หมวกถัก针织就是ถัก嘛หมวกถัก还是可以叫说หมวกไหมพรม หมวกไหมพรม หมวกไหมพรม也可以意思一样。天气冷小心感冒อากาศหนาวระวังเป็นหวัด天气就是อากาศ冷หนาวระวัง小心感冒เป็นหวัด อากาศหนาวระวังเป็นหวัด อากาศหนาวระวังเป็นหวัด不能生病哦ป่วยไม่ได้นะคะ生病就是ป่วย ไม่ได้就是不能นะคะ后语ป่วยไม่ได้นะคะ ป่วยไม่ได้นะครับ ป่วยไม่ได้照顾好你的健康ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย照顾就是ดูแล健康สุขภาพ你就是你的自己这是ตัวเอง ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย冬天到了可以翻成ถึงหน้าหนาวแล้ว到就是ถึงหน้าหนาว就是冬天了แล้ว ถึงหน้าหนาวแล้ว ถึงหน้าหนาวแล้ว冬天到了เข้าหน้าหนาวแล้ว เข้า就是到了หน้าหนาว冬天了แล้วเข้าหน้าหนาวแล้ว เข้าหน้าหนาวแล้ว这个就是口语常听到的。